สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า
เฮ็ดหยังกินแม่มื้อนี้ครับ
มาแกงหน่อไม้ตอนบ่ายๆนำกันเด้อ
เบิ่ <laughs> ท่าตำคือคักแต่ว่า น้องเว้ยเบิ่งผักวัตถุดิบเฮาพี่น้อง
กับ
เป็นหยังแน่ล่ะแม่
อันเห็ดหูหนู ใส่ผักขาแล้วก็หมากบวบหอมพี่น้องค่ะ
โอ้ยจัดเต็มเลยพี่น้อง เบิ่งหน่อไม้ที่เฮาต้มไว้พี่น้องว้าดโตเต็มหม้อเอาพี่น้อง
ข้างหม้อกันเด้อ ถ่านก็เป็นเอียง
นี่น้ำหยังนี่ครับ
ๆน้ำเขียวชาโออิชิ
เอาแต่เอกมาเด้อเอามันเฮ็ดหยังมันเนี่ย
ใส่น้ำข้าวเบื่อก่อน
น้ำมันก็ในฟดอยู่พี่น้อง
ใส่เห็ดก่อนเด้อพี่น้อง เห็ดหูหนู20 บาทยังมันได้หลาย
มันหนูซิ่งหรือหนูผูกแล้วแม่เนี่ย
ซื้อเอาได้ผะบ่เอาเงินแม่ค้าเขาจักสิขายเฮ็ดหยังขายแล้วบ่เอาเงินแถมพะนะซื้อหลายอย่างหลาย
เป็นผักคนพี่น้อง มีผักแกงแน่แม่เนี่ย
ผักขาค่ะเท่านี้แหละ
เอาเฮ็ดหยังมันใส่ปลาแดกพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีเป็นทางการจ้า มาค่ะพี่น้องค่ะมากินแกงหน่อไม้ช่วงบ่ายนำกันเลยพี่น้องซ่าซ่ามื้อนี้เพื่อสิเฮ็ดแล้วเพื่อสิต้มเพื่อสิหายยองยานงยานาง มาเด้อค่ะฮ้อนฮ้อนแซ่บแซ่บกินผู้เดียวบ่าวเพชรเพิ่นเอาอันอีหลาอยู่ หน่อไม้หายตั้งแต่อยู่เฮือนยาเนาะกินกับข้าวปุ้นอันนี้คือน้ำยาข้าวปุ้นไม่อยากกินข้าวพี่น้องกินแบบนี้มันแซ่บถ้าใส่เส้นข้าวปุ้นมันอยากจางให้จะหน่อยใส่น้ำปลาแมงวันกับพ่อแมงวัน นี่มันแซ่บให้
อ๋อเนี่ย มือน้องมาน่าจับฉลาก192นะมันทะเบียนรถคันนี้นะมันตอนนี้เนาะ92นะ
ผักเกษตรก็จะมันแซ่บ กินกับข้าวปุ้นก็แซ่บเลยพี่น้อง บ่ายๆมันบ่าย 3แล้วบ่นี่
เอา4 โมงแล้ว
ถ้าบ่ฮอด4 โมงเด้
แสดงว่าข่อยทายผิด
ฮะ
แสดงว่าข่อยทายผิด ข่อยคิดว่า เจ้าคิดว่าจะโมงมื้อเจ้า
บ่าย 2กว่า
บอก ตอนนั้นข่อยเบิ่งกับบ่าย 2กว่าได้ตอนเขากำลังที่แกง แล้วก็ไม่งามน้องมาหน้าก็เลยบ่ได้ทายตอนใส่ผัก ว่าเดี๋ยวน้องมาหน้าได้เพิ่นก็ให้อีกสวัสดีเลยมากินเลย <laughs> เอ้ยลูกน้อยนี่มันธรรมดาเลยพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดได้ชีวิตของเฮาเนาะพี่น้อง ต้องดิ้นรนเพื่อเลี้ยงครอบครัวตัวเอง เพื่อตัวเองและครอบครัว
ท่านสิว่าลูกว่ะ พ่อแม่ต้องลำบากกว่าลูกกว่าเต้าอีกร้อยเถื่อพันเถื่อคุณ
เอาอีกก็ถืออีก
ลูกมีหน้าที่เกิดมาเขาก็ต้องมีหน้าที่ต้องเลี้ยง เอาใจใส่เขา
สร้างเขามาแล้วสิ
บ่แม่นสิมาเลี้ยงลูกแล้วมาจม ทุกข์ยากนู่นนี่นั่นบ่แม่นแนว เลือดเนื้อเชื่อใครเอาให้เขาไปแล้วก็เลี้ยงเขาเป็นคนดีแค่นั้น เลยมันบ่ดีก็ ปล่อยมันไป อะไรอาวรณ์อย่างมากมาย หมดเรือ กินข้าวย่า แกงหน่อไม้
เอาไปซ่อน
มนเนี่ยบ่ฮู้สึกดอกพี่น้องฮู้สึกแต่ว่าเป็นแม่คน หักลูกแค่นั้นพอ บ่ต้องให้ลูกเต้าเจ็บปวด พอ เอาหยังมากมาย ลูกนี่สิสวดปันได้ยกขึ้นดี ดีสำหรับพ่อกับแม่ บ่เพื่อนลูกนะ พร้อมสิให้อภัยได้เสมอ ถ้าลูกเฮ็ดผิดมา แค่นั้น อายุก็ครึ่งคนเลยเด้มนกัน30กว่าละ แซ่บพี่น้องค้ามากค่ะมากินกัน กินเบิดถ้วยหนึ่ง มือสั่นๆเส้นๆหิวแม่นยังดอก เขาว่ามีเต็มกล่อง
จะมาช่วยได้พี่น้อง ที่เรียกว่าเบรกว่าจะกินน้ำมันนะหน้ายากผม นั่งตื่นขึ้นมานะนั่งยากแล้วตอนตื่นมันเนาะแม่เนาะ นั่งนอนตื่น
มาหน้าถามว่าเด็กน้อยดื้อบ่บ่ดื้อดอก มันบอกไปเลยลูกมันบ่ดื้อ รู้เรื่องเบิดทุกอย่าง กลางค่ำกลางคืนตื่นมาบ่เคยไห้บ่เคยมีเสียงไห้ ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ เพื่อนคือบ่มีเด็กน้อยนี่แหละ แม่เบาเพชรแล้วมาเกิดมั้ง
ย่ายแล้วมาเกิด โอ้ยาไหมล่ะ ยามาเกิด
เป็นเด็กน้อยแบบ เกิดมามีบุญนะพี่น้องบ่แม่นว่าดอก มีแต่คนฮัก บ่ได้ย่อไว้เรื่องจริง
บ่ใส่บ่
แซ่บ
เบอ
สองถ้วยเมาไว้เลยในหมอยังตะเคิงหมอ หน่อไม้อันนี้อร่อย
ยิ้มหน่อยไหมแม่ ลิลี่เบิ้ลถ้วยสอง มึงเอ้ยกินแต่แซ่บแต่ว่า กินไปคุยไปคลิปนี้พี่น้อง
แซ่บ
คุยเรื่องรักลูกให้ฟังนำ
รักแล้วเนาะ ขนาดม้ามันยังแพงลูกมัน เฮาคนแต่แท้เฮาแฮงแพงตัว
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้ส่ำนี้นะแม่เนาะ
พอแม่คลิปหน้าพี่น้องค่ะ บ๊ายบายจ้า